เป็นงาน พัฒนาสื่อครับ คราวที่แล้วเนี่ยเราอบรมเรื่อง Active Learning เรื่อง Activity Based Learning ไปแล้วนะครับ แผนการสอน หนึ่งแผนเนาะที่เขาพูดนะครับแล้วก็สื่อการสอน หนึ่งชิ้นเนาะที่เขาจะเอาเข้ากองเรียนนะ
งานมาเป็นงาน เขาแล้วงาน
ในรายเขาเลย
เออ
เนี่ยว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ถ้ามันมีหัวข้อไหนครับบกพร่องบอกนะครับเราจะเราจะแก้ไปพร้อมกัน
สกรตำบลนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นตรงชื่อตำบล นั่นแหละเขาก็จะเปลี่ยนเนาะ เขาก็จะเปลี่ยนให้เป็นสื่อ
ใส่ที่นี่ เนาะ ในรายละเอียดต่างในเมนูผมต้องใส่แต่เขาไปใส่ทางในมัน หน้าเนี้ย เขาจะใส่ตรงเนี้ยตำบลสมเมืองตำบลสันมหาโพธิ์ตำบลขี้เหล็ก
ครูชุมพลนะครับที่ ขอแนะนำตัวครับนะครับขออนุญาตนะครับผมนะฮะโอจะกินกับนะครับหรือว่าคนหนึ่งนะครับ นะครับเนาะหลายคนก็คงจะดีเอามาแลกเปลี่ยนนะครับเรียนรู้เนาะแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับบางที แม่แต่นี่อาจจะมีหลายท่านนะครับที่เป็น มือโปรนะครับเนาะเขียนเว็บเขียนอะไรนะครับก่อนที่เขาจะเข้าไปมันก็ต้องมีหน้าเว็บเนาะเหมือนเหมือนเขาสร้างบ้านนะครับสร้างบ้านหนึ่งหลังเนี่ยเนาะหรือว่าเว็บตำบลเว็บสสชเนี่ยนะครับยังไม่แตงเนาะนี่ไม่แตงปุ๊บ สองกรดับอำเภอแม่แตงนะครับพอเข้ามาหน้าแม่แตงเนี่ยเขาอยากจะถามแบบว่า เรื่องเว็บไซต์แม่แตงเว็บไซต์แม่แตงประกอบด้วยอย่างเรื่องตำบล ตำบลมีอย่างว่า ตำบลก็มีส่วนด้วยของสสชนะนะครับเป็นองค์ประกอบที่เป็นเว็บของเป็นเว็บไซต์หรือว่าเป็นบ้านของแม่แตงขึ้นมา แล้วก็ในแต่ละตำบลแต่ละสสช เขาจะเอาอย่างไปใส่นะครับมันที่ครูจุบลขึ้นขึ้นเป็นตัวอย่างนะนะครับมันเป็นแอปที่เขาจะเอาไปตกแต่งตัวนี้นะครับหรือในการทำข้อสอบนะครับทำข้อสอบทำรายงานประกอบทำสื่อสื่อการเรียนการสอนนะครับ หรือว่าแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะครับเนาะก็กระจายหลายอันนะครับถ้าผมพูดไปไวนะครับถ้าตันกับ เอื้อนได้ ยกมือได้นะครับเราจะมาสร้างสิ่งของที่เราจะมาใส่ในบ้านเราก่อนนะครับเนาะนะครับว่าเราจะทำอย่างห้องนะครับโดยที่จะใช้เครื่องมือเนี่ย Canva เนี่ยนะครับเนาะนะครับอาจจะไม่ได้ใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวมันอาจจะมีหลายๆตัวนะครับเดี๋ยวผมไปเพิ่มขึ้นนะครับบางคนเคยใช้แล้วนะครับหรือว่าบางคนที่ยังไม่เคยใช้นะครับนะครับบางคนใหม่นะครับเนาะ
ใหม่นะครับมันก็จะเรื่องของเรื่องเราจะสร้างก็ จะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ที่ชอบลงโบนี่นะ สร้างดีไซน์ใหม่นี่ครับ ส่วน Google Doc สร้าง Doc เนาะ Doc ที่อยากใช้คล้ายๆ Word นะครับ อันนี้เราก็สามารถ พิมพ์เข้าไปได้นะครับมันจะอยู่ในที่เขาสร้างเนี่ยงานของเขาเนี่ยนะครับ อันที่สองนะครับ ไวท์บอร์ด ไวท์บอร์ดนี่ก็เหมือนหน้ากระดานนะครับ หน้ากระดานที่เขาสร้างเราก็สามารถเลือก template ได้ ไวท์บอร์ดนี่เราสามารถ สร้างหรือว่าทำงานร่วมกับหลายคนได้นะครับตัวนี้นะครับ Presentation เนาะตัวนี้เขาจะเป็นตัวหลักที่เขาจะได้ใช้นะครับเนาะตัวนี้ตัวนี้มันจะคล้าย PowerPoint ครับ ทำเหมือน PowerPoint ที่เราไป ใช้เนาะแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นอาจจะเป็น template สำเร็จรูปนะครับที่เราจะเอาหลักๆที่เขาจะเอาไปใส่ใน เว็บนะครับเว็บไซต์ของแต่ละตำบลเนาะแต่ละสชนะครับก็ใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับ Presentation เนี่ยมันจะเป็นมันจะสร้าง การนำเสนอเราเลยนะครับเนาะนะครับ ถ้าเวลาเขาเลือกปุ๊บ มันจะถามว่า คือเลือก template เดียวก่อนนะครับหรือว่าใช้ทั้งหมดสิบหน้าเนาะ ถ้าผมที่ใช้ทั้งหมดสิบหน้าปุ๊บสิบหน้าเนี่ยมันก็จะเลือกเลือกทั้งหมดเลยนะครับ ย่อขยาย template นะครับเราจะเอาตัวอย่างไว้นะบางคนบอกใส่ตาแบบนี้นะครับ นะครับ นะครับเขาจะย่อขยายได้ด้านข้างนะครับมันจะมีสไตล์ template นะครับตัวนี้มันจะเป็นเรื่องโทนสีนะครับ มันจะกำหนดสีเพื่อเราละนะครับเนาะว่าเราสามารถเอาไปเลือกได้ว่ามันจะไล่สีเราอะครับในการสร้าง template สร้างเว็บไซต์นะเวลาว่าเขาไล่สีเนาะถ้าเขาไปแยกคนเดียวเนี่ยมันจะ มันก็ยากกว่าเราต้องไปพิมพ์แล้วก็ไปไล่สีเอาแต่ใน Canva เนี่ยมันมันสร้างเฉดสีมาเอาละมันไล่ template เอาละไล่ระดับสีเนาะที่ขึ้นมาสมชุดหรือว่าที่มันสีที่มันไล่ในองค์ประกอบของ
น่าฮักดีเนาะอืม
template เนี่ยนะครับ อย่างเวลาถ้าเราไปทำในใน PowerPoint อะไรเงี้ยบางคนก็ใส่สีเข้มบางคนก็ใส่สีจางนะครับบางคนใส่ตัวหนังสือ ตัวหนังสือสีเหลืองพื้นหลังสีส้มเนี่ยมันก็ไปด้วยกันหมดนะครับมันก็อ่านเนี่ยแต่ตัวเนี้ยมันสร้างให้เราละนะครับถ้าเขาจะไปทำสื่อหรือว่าทำสื่อหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็สามารถใช้ตัวนี้ไปได้เลยนะครับเนาะมันก็จะไล่สีเรานะครับเช่นสีขาวปุ๊บอ่ะสีขาวมันก็จะขึ้นมานะครับอันนี้เขาก็สามารถเลือกได้นะครับมันจะไล่สีเขาไปเลยนะครับ มันก็จะขึ้นเป็น นะครับ template เนาะที่เป็นค่ายงานนะครับ เราลอง search ไปได้นะครับว่าเราต้องการเรื่องอย่างเนาะอย่างมาเรื่องก็คือ หน้าปกนะครับ หน้าปกนี่ เขาก็ได้ใช้ยากเหมือนกันเนาะนะครับเวลาเรารายงานนะครับทำรายงานต่างๆนะครับอันนี้ก็
อ๋อหน้าปกหนังสือ
ได้ใช้เยอะเหมือนกันนะครับทำรายงานทำของเพิ่มนะครับดูเขานะครับหน้าปกนี่เป็นเป็นต้นสำเร็จรูปแล้วนะครับนี่เราจะสร้างข้อมูลพื้นฐานของคนก่อนนะครับนอกไหนนะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับช่องด้านข้างมันจะมีฟอนต์ตัวหนังสือขึ้นมานะครับเราจะเลือกเอารูปแบบตัวหนังสือแบบใดนะครับ
เดี๋ยวนี้ก่อน
ระบบมันก็เหมือน Word นั่นนะแต่ว่าเราชอกหามันปะบ่ได้
เพื่อท่านก่อน เวรเจ้าเนี่ยท่านเลือกหนึ่งดีไซน์เนาะถ้าทำหัวจะทำกี่เพจ หนึ่งหน้าเพจเนี่ยใช้ประมาณกี่เพจสี่
ใจอันนี้กะปีเขาใจเห็นแบบหนึ่งบ่
ถ้าเป็น ถ้าเป็นแม่ให้ Google Sites ครับมันเราสามารถเลือกได้เนาะ
ตอนนี้ทำสี่แผ่นก่อนข้อมูลพื้นฐานต่อตำบลละสี่แผ่น เนาะ ถ้าจะแบ่งเป็นก็ได้แบ่งประวัติหนึ่งแผ่นก็ได้นะครับแบ่งเป็น ประชากรอาชีพข้อมูลสาธารณูปโภคพื้นฐานอย่าง ถ้ามันเกินสี่สไลด์เดียวเราจะสร้างสร้างหน้าเพจย่อย อันนี้ชุดสีเลือกละเปิ้ลได้ข้อมาแล้วว่าชุดสีที่ดีที่สุดอะที่สอดคล้องกับ template อะคือชุดสีเหล่านี้เพราะฉะนั้นการจะเลือกตัวหนังสือตัวสีตัวอักษรควรจะเลือกในชุดนี้ แต่ต้องไปเลือกที่คนเดียวข้างนอกถ้าเรามองว่าองค์ประกอบเราชอบแบบนี้แล้วอ่ะธีมเนี้ยเหมาะสมที่สุดจะทำให้มันเป็นธีมเดียวกัน คือสีม่วงจะเอาตัวหนังสือสีฟ้ามาใส่อ่ะ ดีไซเนอร์มันบอกว่า สีมันเข้ากัน มันต้องเอา เพราะฉะนั้น Canva มันดีไซน์มาแล้วเพิ่นเอาดีไซเนอร์มาออกแบบแล้วตั้งฟอนต์ตัวหนังสือตึงสีตัวหนังสือสีสีธีมเพราะฉะนั้นถ้าเลือกธีมไหนแล้วขอให้ทั้งชุดนะครับอย่างเพจแรกที่ทำเป็นข้อมูลตำบลก็ ข้อมูลตำบลทั้งชุดถ้าจะเอาสีฟ้าก็เป็นตัวสีฟ้าทั้งหมดเนาะ โอ ซี ซี จะเอาสีส้มกับสีส้มทั้งหมดทั้งชุดเนาะ อันนี้ถ้าเปลี่ยนเมนูเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้ เนาะแต่ถ้าจะเพื่อดีก็คือเว็บไซต์หนึ่งเว็บไซต์ควรจะมีธีมสีเดียวไปตั้งแต่แรกจนถึงสุดท้ายเนาะ ถ้าอยากได้ธีมสีฟ้าก็ขอเน้นหลักสีฟ้าน้ำเงินสีขาวสีอย่างที่จะมีโทนสีของมันอยู่เนาะเพราะฉะนั้นท่านอย่าโดดถ้าท่านโดดปุ๊บมันจะ มันจะมันจะคิดมันไม่ได้คิดแหละแต่มันจะเป็นความ smooth ในการออกซึ่งอันนี้ก็มีดีไซเนอร์ออกแบบให้เรียบร้อยแล้ว เนาะ นะครับเพราะฉะนั้นท่านเลือกหนึ่งชุดเดี๋ยวนะครับเลือก template หนึ่งชุดแล้วก็ทำข้อมูลพื้นฐานของตำบลเนาะประวัติตำบล สาธารณูปโภคพื้นฐานเนาะคำขวัญคำเขียนเนี่ยท่านก็ออกแบบเลยแต่ว่าขอว่าหนึ่งหนึ่งแผ่นนะนะครับเดียวหนึ่งข้อมูลหนึ่งชุดเนี่ยขอว่าเกินสี่แผ่น เนาะ
ตัวนี้สำคัญนะครับ แถบด้านข้างนะครับเนาะเมนูด้านข้างนะครับเนาะ พอลองมาดูที่องค์ประกอบนะครับ องค์ประกอบตัวนี้นะครับเนาะ เวลาเราเราต้องการ ต้องการรูปนะครับอย่างลายไทยอย่างเงี้ยนะครับลายไทยหรือว่าเขาจะแทรกรูปภาพนะครับเขา เขาคลิกที่องค์ประกอบนี่เนาะนะครับมันก็จะขึ้นมานะครับอย่างกรอบนะครับ ถ้ามันเป็นพื้นที่เป็นสีฟ้ากับสีเขียวเนี่ยนะครับเนาะถ้าเขาลากมาใช้เนี่ยเขาสามารถเขาของผู้มาใส่ได้เลยนะครับ ตัวเนี้ยเขาลากผู้มาใส่ได้เลยนะครับ กรอบกราฟิกนะครับต่างๆเนาะเส้นขอบนะครับมันก็จะมีขึ้นหลายรูปแบบนะครับ เวลาเราต้องการ กรอบที่เราจะเอารูปภาพมาใส่นะครับนะครับเขาก็ เลือกตัวนี้ได้เลยนะครับเนาะ หรือแบบจำลองนะครับ ที่มันเป็นสีเขียวกับสีฟ้านะเขาสามารถ เลือกมาใส่ได้เลยนะครับแล้วเขาก็ลากมีรูปก็ลากรูปมาใส่ได้เลยนะครับเนาะนะครับหรือเขาต้องการ ไอคอนอื่นๆนะครับเนาะต้องการเป็น เป็น อย่างเงี้ยที่มันเขาจะเอามาใส่ในเทมเพลตเขานะครับเขาสามารถพิมพ์เข้าไปนี่ได้เลยนะครับเนาะอย่าง แมลงปอเนาะผมต้องการแมลงปอเนี่ยนะครับ
พิมพ์แก้ไปนะครับ แล้วเขาก็พิมพ์ฝา ก๊อปปี้มาแล้วก็เอามาวางได้เลย นะครับต้องโหลดได้ไหมนะครับ ต้องโหลดไว้ในเครื่องได้ ถ้าเขาก๊อปปี้มาวางปุ๊บครับเขาก็จะโหลดเข้าใน Canva เลยนะครับ
เป็น เทมเพลตเป็นสี่เหลี่ยมกรอบกรอบรูปกรอบรูปหรือว่ากรอบกรอบข้อความเนี่ยเอาพิมพ์ให้ได้แล้วก็เอามาใส่ กรอบรูป กรอบรูปถ้าเดี๋ยวดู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 เนาะ ดูดูดู เป็น สามารถโหลดกันมาใส่ได้ มาแทนนี่ได้ ลากมาเลย นะ ลบกับลบมันกว้างแล้วก็ ลบมันจะขี้กว้างแล้วเอาที่ไหนตลาด ตลาดเขาก็นี่ตัวสีตัวสี นี่นี่ตัวหนังสือ ตลาด เปลี่ยนฟอนต์กับฟอนต์นั่นนะป้าฟอนต์ตัวหนังสือ